รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขเพื่อจัดสรรเงินให้ความช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาและสนับสนุนเงินค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กและเยาวชน ของโรงเรียนเสรีวิทยาจังหวัดแม่ฮ่องสอน กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ หนังสั้นสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริตเรื่องคืน ของโรงเรียนเทพสถิตวิทยาจังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านโดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ของโรงเรียนชุมชนที่ 11 วัดสุวรรณประดิษฐ์ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 ชวนเด็กไทยลดใช้ถุงพลาสติกของโรงเรียนวัดน้ำโท้ง จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 เบเกอรี่สร้างอาชีพของโรงเรียนชำนิพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 และในช่วงของครูดีศรีตบสสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูอัญชลีเมฆวิบูลย์คุณครูโรงเรียนบ้านเทิดไทยจังหวัดเชียงรายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 กับตอนที่มีชื่อว่าห้องเรียนดนตรี ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 23 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป